บทนำ เมื่อรัสเซียเปิดตัวระบบขีปนาวุธ หนึ่งพัน ในโลกยุคที่ความมั่นคง และเทคโนโลยีการทหารกลายเป็นสิ่งที่ทุกประเทศ ให้ความสำคัญรัสเซียได้เปิดตัวระบบขีปนาวุธล้ำยุคที่มีชื่อรหัสว่า หนึ่งพัน ซึ่งนับเป็นก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ โดยระบบนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อน และหลากหลายในสงครามยุคใหม่ จนกลายเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก โครงสร้างและเทคโนโลยีของระบบ หนึ่งพัน ระบบขีปนาวุธ หนึ่งพัน ได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในรูปแบบยิงจากพื้นดิน และเคลื่อนที่ได้บนยานพาหนะทางยุทธวิธีโดดเด่น ด้วยความสามารถในการติดตามเป้าหมายแบบหลายจุด Multi-Target Lock On และระบบนำวิถีที่ผสานเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ากับการสื่อสารดาวเทียม ทำให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ หัวใจสำคัญของระบบนี้คือหัวรบที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบตามสภาพแวดล้อมเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายภาคพื้นดินยานพาหนะเกราะหรือแม้แต่ระบบต่อต้านอากาศยานระบบ หนึ่งพัน สามารถปรับเปลี่ยนพลังทำลายได้ตามภารกิจโดยอัตโนมัติ ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ สิ่งที่ทำให้ หนึ่งพัน แตกต่างจากระบบขีปนาวุธอื่น คือความสามารถในการเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูโดยใช้เทคโนโลยี Plasma ซึ่งลดการสะท้อนสัญญาณจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะติดตามเส้นทางการยิงนอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนทิศทางในระหว่างบินได้แบบเรียลไทม์ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นจากระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ยิ่งไปกว่านั้นระบบนี้สามารถทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียเช่น Krashaker และ เอ็ม ยู อาร์ เอ็ม เอ เอ็น เอส เค บี เอ็น เพื่อรบกวนระบบนำวิถีของข้าศึก และปิดตาสนามรบชั่วขณะเพื่อให้ขีปนาวุธ หนึ่งพัน สามารถเข้าโจมตีได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ ผลกระทบต่อสมดุลพลังอำนาจโลก การปรากฏตัวของ หนึ่งพัน ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมดุลอำนาจระหว่างประเทศมหาอำนาจ โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกและพื้นที่ชายแดนของนาโต้หลายประเทศเริ่มออกมาตรการตอบโต้ และเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่นี้ สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในยุโรปต่างเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของระบบ หนึ่งพัน อย่างใกล้ชิด เพราะเกรงว่าระบบนี้อาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้กระทั่งการใช้งานจริงในเขตขัดแย้งเช่นยูเครน หรือดอนบาส ความลับที่ยังไม่เปิดเผย แม้จะมีข้อมูลหลุดออกมาหลายส่วนเกี่ยวกับขีปนาวุธ หนึ่งพัน แต่ยังคงมีหลายเทคโนโลยีที่ทางรัสเซียยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเช่นอัลกอริทึม เอ ไอ ที่ใช้วิเคราะห์เป้าหมายอัตโนมัติ และระบบหลีกเลี่ยงอาวุธต่อต้านขีปนาวุธที่ยังไม่มีประเทศใดสามารถลอกเลียนแบบได้ มีรายงานว่าระบบ หนึ่งพัน อาจสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์แบบ tactical ได้และยังสามารถปล่อยจากเรือดำน้ำรุ่นใหม่ของรัสเซียทำให้เกิดความไม่แน่นอนในกลยุทธ์การป้องกันของหลายประเทศทั่วโลก บทสรุป ทำไมทั่วโลกต้องจับตามอง หนึ่งพัน ในยุคที่เทคโนโลยีและความมั่นคงทางทหารเดินไปพร้อมกันการเปิดตัวระบบขีปนาวุธ หนึ่งพัน ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่ารัสเซียยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูงระบบนี้ไม่เพียงแค่เป็นภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของวิธีการทำสงครามในอนาคต ขีปนาวุธ หนึ่งพัน คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกต้องกลับมาทบทวนว่าสมรภูมิครั้งหน้าอาจไม่ได้ตัดสินกันที่จำนวนทหารอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีความแม่นยำและการคิดล่วงหน้าในเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง หากต้องการเพิ่มชื่อช่องหรือเรียบเรียงให้อยู่ในรูปแบบพร้อมเผยแพร่บน YouTube ได้เลยบอกเพิ่มเติมได้ครับ